บมบาดแม่หลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชมสมสมัยพระคุณแม่ชื่นช่ำน้ำพระไทยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดินจากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำพระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิน่น ยาิเสโทแด่ไทยที่ไหลรินทอรนินจารึกผนึกนานย่างพระบาทเสด็จไปใต้วจดเหนือทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึงน้อมคำหนึง่งร่มบุญอุ่นเกสาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหมอ่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายมีเกียรติน่าสมตรึกผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล พร้อมด้วยผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล